ข้อ 8 นี่คือส่วนขยายของเงินรายได้ตามความในข้อ 6 วงเล็บ 4 ส่วนขยายของเงินรายได้ตามความในข้อ 6 วงเล็บ 4 อะไรคือ 6 วงเล็บ 4 ครับ ค่าบำรุงการศึกษา หรือค่าเรียนนอกเหนือจากหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อ 7 บอกว่า จะต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจของผู้ปกครองหรือผู้เรียน โดยในการจัดเก็บให้คำนึงถึงผู้ปกครองที่มีฐานะยากจน และผู้ปกครองที่ไม่มีสิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรด้วย ทั้งนี้โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ และข้อ 8 ในกรณีที่มีเหตุพิเศษ คณะกรรมการอาจยกเว้นให้ผู้เรียนเป็นการเฉพาะราย ไม่ต้องชำระเงินบำรุงการศึกษานอกเหนือจากหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้ เช่น ไฟไหม้น้ำท่วมสึนามิมาอย่างเงี้ย คณะกรรมการอาจจะยกเว้นให้ผู้เรียนคนใดคนหนึ่ง ไม่ต้องชำระค่าเรียนแต่ให้เรียนร่วมกับเพื่อนได้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือหมวดที่ว่าด้วยรายได้สถานศึกษาตามความในข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 8 มีเงินรายได้เสร็จแล้ว เงินรายได้ที่ได้มา